สวัสดีค่ะพี่พี่น้องๆมื้อนี้ไปหาหมอแต่เช้านะจ๊ะ ไปตรวจร่างกายอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้อง หมอนัดนะจ๊ะ น้องมาอยู่บ้าน ไม่ คุณอ่ะคุณ เดี๋ยวแม่มา อีกตัว แม็กซี่ บายบาย เดี๋ยวแม่มาแม่ไปหาหมอก่อนนะ Go หิมะ โย หิมะตกอีกแล้วพี่น้อง อ่าฮะ อ่า ทั้งลมนะจ๊ะเบิ่ง อือหือ แฟนยางไปก่อนเนาะพี่น้อง ทุย เอโต โอ้ยตกแต่เช้าเลย มันจะเม็ดใหญ่ๆพี่น้อง แถมมีลมนำมาเนี่ย เลย อ๋อ ลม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  ดีเนาะจ้ะเพราะว่าโรงเรียน เพราะว่าลาโรงเรียนแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าคือไก่กำหนดคลอดแล้วเขาให้สามารถลาได้แล้วเนาะพี่น้องประเทศนี้ คือประเทศไทยคือกันนะจ๊ะ โอ้โห หิมะตกก้อนใหญ่ดีจ้ะ เบิ่งพี่น้องปีนี้หิมะตกหลายหลายจนสูงคักจ้ะ อือหือ อือหือ รถเกตบ่ทันเนาะพี่น้องเกตหิมะ อันนี้ต้องนั่งระมัดระวัง โอ้โห นี่จ้ะ โย แฟนบอกว่าย่างดีๆมันสิลื่น เนี่ยพี่น้องอันตรายแบบนี้จ้ะ โอ้โห อืมเขาเกต เข้ามาในรถแล้วพี่น้อง บอกว่าหนาวบ่ก็บ่ค่อยหนาวเลยจ้ะแต่ว่า มันลมเนาะจ้ะ อันนี้ขึ้นมาเราก็ต้องหาแฟนเอาหิมะออกก่อน <laughs> วันนี้บ่เห็นนะจ๊ะ อยู่นำกันก็หยอกกันสองคนแล้วพี่น้อง แต่ว่า เดือนหน้านี่สิเริ่ม เป็นเดือนสุดท้ายของหิมะตกนะจ๊ะ จากนั้นก็สิเป็น เดือนของใบไม้ผลิเนาะพี่น้อง ฤดูร้อนใกล้มาแล้ว เห็นปะ ช่วงนี้ไปหาหมอบ่อยบ่อยเนาะพี่น้อง เพราะว่าใกล้สิคลอดแล้วจ้ะ แล้วหมอเขาก็จะนัดถี่ขึ้นเนาะจ้ะ เพราะว่า ไอ้ เขาแม่นนะ เพราะว่าเราเป็นคุณแม่มือใหม่นำเนาะพี่น้อง แล้วก็ที่ไปตรวจร่างกายเนี่ยหมายถึงว่าตรวจช่วงหน้าหน้าอกเราเนาะพี่น้อง เพราะหมอเขาบอกว่าคนเอเชียมักมีปัญหาด้านนี้เนาะจ้ะ เราเราก็เชื่อหมอนะจ๊ะ เราก็ไป พู้นนะ รถหิมะเนาะพี่น้อง บรรยากาศ Why in here no have? Oh, I think no have snow but have. ตอนแรกนึกว่าตรงนี้หิมะบ่ตกที่แท้ตก แดดก็บ่มีเนาะจ้ะ พู้นนะ บรรยากาศ การเดินทางไปหาหมอเนาะพี่น้อง ก็บ่ไกลจากบ้านหรอกจ้ะ ขี่ประมาณ ห้าถึงสิบนาทีเนาะจ้ะ นะ มีคนเอาหิมะออกจากรถ มันงามอยู่พี่น้อง แต่ว่ามัน มันก็บ่คือตอน ซัมเมอร์นะจ๊ะ ใกล้ถึงแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตไปหาหมอก่อนพี่น้องใกล้ฮอดแล้ว เดี๋ยวเจอกันจ้า ตอนนี้เราก็ กลับมาจากหาหมอแล้วพี่น้องเสร็จแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งน้องหมานะพี่น้อง เวลาเพิ่นเห็นเจ้าของเพิ่นกลับมาจาก ข้างนอก
Joo. Mä, tota, mä teen tossa sunnuntaina.
คุณน่ะเพิ่นดีใจค่ะเต้นไปแม็กซ์ นี่สแม็กซ์สิ ขนาดออกไปมาแป๊บเดียวนะพี่น้อง ทุกท่าน แม็กซ์สิ อุ้ยอุ้ย อุ้ยคุณน่ะ อุ้ย อุ้ย